สวัสดีครับเนอะสวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณก็อยู่กับผมเหมือนเดิมแมนโซนิกเหมือนเดิม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม The Horror Game เวอร์ชันแบบมีคำหยาบคายนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงแทรก นอกเหนือจากถ้าเกิดมีเสียงแทรกแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ คือผมอัดคลิปอยู่ที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็เป็นเวลาเลิกเรียนด้วยครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ ยังไงก็เดี๋ยวไงหน้าจอแป๊บ โอเคได้ละ เริ่มเกมมาดีวะไอสัตว์ พวกถุงโง่ๆพวกนี้ต้องเก็บให้หมดนะครับถ้าเก็บไม่หมด ไม่ออกจากที่นี่นะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆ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  กูละเบื่อจริงๆเลยมาเกิดในห้องนั่งเล่นเวรเนี่ย มาอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ กูพูดไม่ทันขาดคำมึงก็มา ถ้ามีเสียงกรีดขออภัยด้วยนะครับ คือดีว่าไอ้ผีเวนนั่นอยู่ไหน โอเคชั้นใต้ดินดีมากอีหนู ดีมากไอสัตว์ขึ้นไอ้เหี้ย แต่ก็โดนมันแดกเลยไอ้สัตว์ ประเด็นที่กูจะทำคลิปนี้ก็ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกกูไม่มีอะไรทำ และกูก็อยากให้คนดูรู้ว่ากูเวลาโมโหกูอยากไงไอ้เหี้ย ถ้าเกิดมีเสียงอะไรแทรกเข้ามาขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าที่โรงเรียนผมมีแต่เด็กไม่รู้เรื่องที่เล่นกันไม่รู้เรื่องกันครับ ชอบทำเสียงดัง ก่อกวนบ้างอะไรบ้างพวกนี้ แม่งโคตรน่ารำคาญเลยไอ้เหี้ย พวกกุญแจชั้นใต้ดินไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สันดาน เอาจริงนะ The Original มันจะมีเสียงคนด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่มีแล้วมึงจะเอามาตั้งทำเหี้ยอะไร ข้อเสียของเกมเหี้ยนี่คือกูวิ่งได้3 วิไอ้สัตว์ โอเคดวงตาขอบคุณที่มึงให้ไอ้เหี้ย แปะไว้ทำเหี้ยอะไร ถ้าเกิดมีเสียงกรี๊ดก็บอกเหมือนเดิมนั่นแหละขออภัยด้วยครับ เพราะแม่งมีแต่พวกกรี๊ดกราดกันทั้งนั้นอะ โอเคดีแล้วที่มึงพากูมาชั้นใต้ดินไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเต็มแล้ว วิ่งเดี๋ยววะไอ้สัตว์ เข้าไอ้ห่า พ่อไงเหี้ยจะลงมาแล้วสัตว์กูขึ้นไปไม่ทันแน่ ก็ รอดู ไอ้สัตว์มึงลีลาได้นะไอ้เวน โอเคดีมากมึงลงมาก็ดีแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ล่อมันล่อมันล่อมัน มึงมามึงมาไอ้เหี้ย ไปเร็วๆดิไอ้สัตว์ มึงก็ใกล้เกินไอ้สัตว์ จบเรียบร้อยฮะไอ้เหี้ยไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์ แค่นี้แหละครับทุกคนบ๊ายบาย เอ้ยลืมอย่างหนึ่งคือ ช่วงนี้ผมก็กำลังทำหนังด้วยแล้วก็ทำคลิป How to Kill Auntie Furry Part 3 อยู่ ก็รอดูไปแล้วก็แล้วกันนะว่ามันจะโหดสะใจแค่ไหน ไอ้ How Kill Auntie Furry อ่ะ ก็รอดูไปก่อนนะว่าจะมีหรือเปล่า